สวัสดีคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นอะไรนี่ไหมใช่แล้วครับคุณผู้ชมมันก็คืออันดับหนึ่งของหุบเขาอากินะนั่นเองแต่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของทีมปีศาจนะครับพอมาแบบว่ามายืนบนๆเนี่ยมันก็จะหนาวๆหน่อยนึงนะคุณผู้ชมขาจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าดูครับคุณผู้ชมแต่ละคนนะครับพลัง4ล้าน8 3ล้าน6 4ล้าน5ก็คือเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยพลังเยอะกันมากๆนะครับผมใช้จังหวะช่วงชุลมุนนะครับตีคุณซูเปอร์พลัง3ล้าน9แล้วขึ้นมาเป็นอันดับ1มาได้นะครับคุณผู้ชมแล้วถ้าใครนะครับที่อยากจะดูรีวิวทีมปีศาจนะครับที่ผมมาไต่เขาอากินะอันนี้เนี่ยนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะทำให้คุณผู้ชมดูภายในคลิปหน้าเลยนะครับก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผม <coughs> แล้วในวันนี้นะครับคุณก็อยู่กับผมมีเช่นเคยกับช่องโปเต้นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เหมือนจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่มีชื่อว่าเกมไซตามะกระชิปะพระกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราก็ได้อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่12นะครับโอเคครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปต่อนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเลยนะฮะโอเคส่วนวันนี้เนี่ยเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นนั้นนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตอันดับกันก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอันดับเขาพลังเท่าไหร่กันแล้วเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปถึงไหนบ้างนะครับกดเข้าไปดูกันเลยครับแน่นอนนะครับว่าอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นคุณกายหงิดอยู่แล้วนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับพลังตอนนี้ก็8ล้าน1นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับของผมกันบ้างนะครับพลังของผมตอนนี้เนี่ยก็3ล้าน5แสนนะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวละครสุดเก่งกันบ้างครับกดไปเลยแน่นอนครับตัวละครสุดเก่งก็เป็นตัวเดิมนะครับอะตอมิกของคุณกายหงิดนะครับล้าน8นะฮะคุณผู้ชมแต่อันดับ2นี่เขาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะล้าน3เลยนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการนะครับไต่หุบเขาอากินะนะครับหรือว่าอารีนาสุดยอดตรงนี้นะซึ่งเราจะมาไต่ในวันนี้นะครับจะเป็นการไต่ประลองของฮีโร่นะครับซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าคุณกายหงิดเนี่ยเขาอยู่เป็นอันดับที่1นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าผมจะไต่ได้เป็นอันดับที่เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการจัดทีมกันเลยนะตอนนี้หน้าจอก็อาจจะบักๆนิดนึงนะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าจะมีขอบดำๆนะครับซึ่งผมก็ได้แจ้งทีมงานแล้วก็ส่งเรื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอเขาแก้อยู่นะคุณผู้ชมเวลาดูมันก็อาจจะแบบว่าขัดหูขัดตานิดนึงนะครับโอเคซึ่งทีมที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็นทีมเจ้า6ตัวนี้เลยนะคุณผู้ชมบอกกันเลยว่าหน้ากากหวานเนี่ย <laughs> ผมแทบไม่ได้ปั้นเลยนะครับใน ID นี้นะครับที่ปั้นอยู่เนี่ยจะเป็น5ตัวนี้เลยนะครับทัตสึมากิแทงท็อปเมทัลไนท์นะครับซอมบี้แมนและก็ซูเปอร์ดาร์กไซนะครับที่ปั้นจริงๆจังๆเลยนะหน้ากากหวานนี้เรียกได้ว่าปล่อยปละละเลยมากๆครับเป็นแบบว่าบุคคลที่ถูกทอดทิ้งนะคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วเนี่ย meta นี้เนี่ยหน้ากากหวานก็โหดนะเพราะว่ามันสามารถล้วงตัวหลังได้นะครับไอ้ meta ซอมบี้แมนเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ปั้นไงแค่ปั้นตัวพวกนี้เนี่ยก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับซึ่งความไวอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นเจ้าเมทัลไนท์นะครับเมื่อเจ้าเมทัลไนท์เนี่ยเปิดเป็นตัวแรกนะครับแล้วยิงจรวดกระดาษไปใส่คู่ต่อสู้นะครับจะทำให้คู่ต่อสู้นะครับติดรับ damage นะคุณผู้ชมแล้วเมื่อติดรับ damage เราจะได้ core เพิ่มมา2ใช่ไหมแล้วแทงท็อปครับต่อเลยแทงท็อปเปิดโล่แล้วก็แทงไป2ตัวนะคุณผู้ชมและเมื่อแทงท็อปเปิดโล่เสร็จนะครับเราก็จะได้ core เพิ่มมาอีก2พอให้กับทัตสึมากิที่จะลง combo ต่อเนื่องต่อไปนะครับโอเค combo หลักๆของ3ตัวหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีซอมบี้แมนกับดาร์กไซมายืนหน้านะครับหน้ากากหวานก็ไม่รู้จะเอาไปยืนที่ไหนนะฮะก็เลยเอาไปยืนคู่กับทัตสึมากิซะเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมอยู่อันดับที่ 30 เลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไต่ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเราจะหาคนที่แบบว่าพอสู้ได้นะครับเอาใครดีที่ผมพอจะสู้ได้โอ้โหแต่ละคนคือพลังเขาเยอะๆกันทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเป็นอันดับที่20ดูนะคุณผู้ชมกดท้าสู้ไปเลยครับโอเคมาแล้วครับโอ้โหมาถึงอะตอมิกเขาไวมากคุณผู้ชมดูเขาปาดมาจังหวะนี้ปาบ1 ล้านครับโอ้โหแล้วผมยังไงผมมีสวนกลับครับคุณผู้ชมสวนกลับไป1ดอกแล้วเขาติดกระดูกแตกไป4ตัวทัตสึมากิเขาไวกว่าของผมเนี่ยเขาลงมาครับจังหวะนี้ล้านแปดล้านแปดกันเลยทีเดียวโอ้โหแล้วเขามีซ้ำมาดาบ2ครับ บอลโอ้โหแล้วโดนปาดฟรีไปเฉยแทงท็อปผมไม่ได้ skill นะคุณผู้ชมเมื่อกี้โอ้แล้วคือกองหน้าผมก็ยืนไม่ไหวด้วยนะครับ ทีมเขาไวมากนะคุณผู้ชมทัตสึมากิผมเพิ่งจะได้ลงเองนะเนี่ยไปครับทัตสึมากิฟูยุไคเกียเต้ครับภาพเป็นยังไง4 ล้าน 2ครับคุณผู้ชมดู จังหวะพลิกเกมครับ เกมพลิกครับจังหวะนี้เลยยิงทิ้งไปครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับชนะแบบงงๆจริงๆเนี่ยได้จังหวะชนะเนี่ยก็คือลูกรักของผมเองนะครับทัตสึมากินะคุณผู้ชมที่เป็นคนพลิกเกมให้นะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ลืมเปิดเอฟเฟกต์เสียงไปนะครับก็ว่าทำไมมันเงียบๆนะครับผมไปปิดมันไว้นี่เองโธ่เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาตบอันดับที่เท่าไหร่ดีเราค่อยๆขึ้นไปก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าบนๆเนี่ยถ้าเรายิ่งรีบขึ้นเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะหนาวนะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะครับเมื่อกี้เราอันดับที่20ใช่ไหมเราค่อยๆขึ้นครับ19ไป19พอมาครับมาดูว่า19จะไหวหรือเปล่าผมว่าน่าจะยากนะคุณผู้ชมไปครับจังหวะนี้ 870,000ครับเปิดไปเมทัลไนท์แล้วเขายิงมาคืนเหมือนกันขีปนาวุธเจอกับขีปนาวุธแล้วเขาโหเร่ง turn ให้กับคิงแล้วผมไถไปก่อนครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วจังหวะนี้ผมโดนบล็อกพลังงานครับเนี่ย โอ้โหไปแล้วโอ้โหคุณผู้ชมดูคิงครับ นี่ครับที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมว่าคิงเนี่ยมันสามารถนำไปเป็นสาย damage ได้นะครับ ดูคิงของทีมคุณคนนี้ แมทแฮกเกอร์ครับ skill มาที4 ล้าน 6นะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าโคตรแรงกันเลยทีเดียวแรงวัวตายควายล้มต่อให้จะถึกขนาดไหนเนี่ยโดนไปขนาดนี้ก็จุกๆเหมือนกันนะคุณผู้ชม แล้วจังหวะนี้เมทานายเขาเปิดมารอบที่2นะครับเนี่ยแล้วเขาโยน turn ไปอีกแล้วโยน turn ไปให้คิงผมไถออกไป1รอบคุณผู้ชมยังไงแล้วเขาเปิดมาอีกแล้วครับ ปรางโอ้โหคือผมบอกเลยว่าถ้าทัตสึมากิผมเนี่ยได้ skill นะครับมีสิทธิ์ชนะมีสิทธิ์เกมพลิกแน่นอนแต่ว่าเขาไม่เปิดโอกาสให้ผม skill เลยไงคือเขาแบบว่า skill มารัวๆเลยนะครับนี่คุณผู้ชมดูก้อนเมฆก้อนเมฆทะลุหุบเขาครับนี่ครับทะลุได้ยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปลองสู้กับอันดับที่10ของเซิร์ฟเวอร์กันดูเลยครับมาถึงโอ้โหฟูบุกิเขาไวมากครับคุณผู้ชมเปิดมาจังหวะนี้600,000แล้วใส่โล่ให้ทีมครับแล้วเมทัลไนท์ผมยิงไปจังหวะจะทุยจังหวะนี้ครับ800,000โอ้แล้วหน้ากากหวานอีกแล้วโอ้โหเจ้าเดิมแล้วมาต่อยทัตสึมากิผมอีกแล้วเดี๋ยวผมต้องจุกละคุณผู้ชมผมต้องแบบว่า diff หลบนิดนึงนะเรารู้ทีมเขาแล้วนะครับเราก็ต้องจัดทีมหลบเราจะจุก move ไปอยู่ข้างล่างสุดเลยจากบนสุดนะครับนี่ดีกว่าคุณผู้ชมนี่เลย super dark side ไปเลยต่อยไม่ตายแน่นอนครับและแทงท็อปมายืนกลางเลยแบบนี้เลยคุณผู้ชมเอาตัว damage ย้ายมาอยู่ข้างล่างหมดเลยครับมาเดี๋ยวเราลองไปสู้กับอันดับที่10อีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมมาครับคุณผู้ชมรอบนี้แหละผมว่าเราน่าจะพอไหวนะคุณผู้ชมดูครับเขาเปิดมาเหมือนเดิมครับฟูบุกิเปิดมา 500,000ครับ เมทาไนยิงไป 860,000เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมแล้วติดกระดูกแตกแค่2ตัวนะครับรอบนี้แล้วโดนพี่ดำโดนต่อยพี่ดำติดไม่ย่อท้อครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงยังยืนอยู่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้แล้วทำไมหน้ากากหวานเขาออก5หมัดตลอดเลยอ่ะอ้าวโดนร่วงมาเลยครับพี่ดำเรา แล้วแทงท็อปไถไปจังหวะนี้ครับทัตสึมากิผมเปิดโลกแตกไปจังหวะนี้เท่าไหร่ครับ2.7 ล้านเองนะคุณผู้ชมเพราะเขาติดกระดูกแตกน้อยมากๆครับ โอ้โดนต่อยมาจังหวะนี้ซอมบี้แมนดับดิ้นไปแล้วครับนอนไปแล้วแล้วฟื้นขึ้นมาจังหวะนี้ยิงธรรมดาเป็นหนึ่งดอกทำให้ซอมบี้แมนเขาลงไปนอนไปบ้างครับแล้วมาเริ่ม turn ใหม่ทัตสึมากิเปิดมาจังหวะนี้ ไปครับเมทัลไนท์ยิงไปอีกรอบหนึ่งครับหน้ากากหวานออกมาต่อย1 2 3 4 5โอ้โหทำไมคอก5หมัดบ่อยมากครับคุณผู้ชมทำได้ไงอ่ะ เปิดโปรหรือเปล่าหรืออะไรออก5หมัด2รอบครับคุณผู้ชมลงมาจังหวะนี้บึ้มไปหมดทีมไหมโอ้โหเหลือพี่ดำคนเดียวครับพี่ดำโอ้ไม่อย่าจับผมหักคอ เรียบร้อยหน้ากากหวานเขาโชคดีเกินอ่ะเขาออก5หมัดแบบ2รอบอ่ะคุณผู้ชมต่อยแท้งผมร่วงไป2ตัวคิดดูเอาซึ่งคุณผู้ชมเห็นได้เลยนะครับว่าทีมฮีโร่ของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเขาปั้นมากันโหดมากๆนะครับแล้วผมเนี่ยก็ซึ่งยังปั้นมาได้ไม่โหดเท่าไหร่นะครับมันก็จะไม่มีสิทธิ์ขึ้นเป็นอันดับที่1ของเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะแต่ว่าคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเราเนี่ยสามารถท้าสู้กับคุณกายหงิดได้นะครับ
เฮ้ยพี่แล้วพี่จะไปสู้กับคุณกายหงิดได้ยังไงดูพลังของพี่กับคุณกายหงิดเด็กคือต่างกันราวฟ้ากับเหว
ไม่ใช่ฟ้ากับเหวดิคือต่างกันแบบว่าเราอยู่ใต้ดินและเขาอยู่บนแบบว่าบนสวรรค์กันเลยทีเดียวต่างกันแบบว่ามากๆเลยนะครับ2เท่าเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งเมื่อเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้อาวุธลับครับคุณผู้ชมซึ่งอาวุธลับของผมเนี่ยก็คือทักไปขอเขาขึ้นที่1ครับพิมพ์ทักไปครับแล้วขอคุณกายหงิดขึ้นที่1ของเซิร์ฟเวอร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณกายหงิดก็ออนไลน์อยู่ด้วยนะครับเรา <laughs> ก็จะทำการทักไปนะครับคุณผู้ชมให้คุณกายหงิดปลดตัวให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ขึ้นไปสู่อากาศข้างบนสักนิดนึงนะโอ้ตรงนี้หลุมดำหรืออะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่อะไรขนาดนี้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ขึ้นอันดับ1เป็นครั้งแรกนะครับและเมื่อเราขึ้นอันดับ1เป็นครั้งแรกเนี่ยเราก็จะสามารถรับของได้นั่นเองนะคุณผู้ชม <laughs> หน้าที่ของเราต่อจากนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือการรอครับรอคุณกายหงิดว่างนะครับแล้วเขาก็จะปลดตัวให้เรานั่นเองนะโอเคมีสัญญาณนะครับคุณผู้ชมบอกว่าให้ตีเลยครับไปครับโอเคคุณผู้ชมกดตีไปเลยครับจังหวะนี้คุณกายหงิดก็ได้ทำการปลดทีมให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเป็นทีมหัวโล้นเม่งๆนี่ครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้ผมนะได้ขึ้นง่ายๆนะครับ แทงท็อปถ่ายไปจังหวะนี้ฟูยุไคเกียร์เต้ลงไปจังหวะนี้หมดทีมครับคุณผู้ชมเป็นยังไง ก็ต้องชนะโอ้โหยังไม่ตายด้วย <laughs> ยังไม่ตายด้วยครับคุณผู้ชมนี่แค่ทีมแบบว่าลูกกระจอกเองนะครับโอเคครับเรียบร้อยนี่ครับเราก็จะได้รางวัลมาตามนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะให้คุณกายหงิดตีคืนเลยนะครับบอกเลยว่าคุณผู้ชมมันก็เป็นที่หนึ่งแค่ชั่วคราวนะครับที่ผมได้ขึ้นมายืนในจุดสูงสุดของพลังฮีโร่ด้วยการขอร้องเขามา <laughs> มันควรจะภูมิใจไหมเนี่ยคือแบบใครจะไปสู้คุณกายหงิดได้นะครับโอ้โหพลังเยอะเกินคือมันก็ต้องขอเขาขึ้นมานะครับเพื่อที่เราอ่ะจะได้รับรางวัลนะคุณผู้ชมตรงนี้ครับนี่จัดอันดับฮีโร่นะครับเมื่อเราถึงที่1แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับหมดนี่เลยนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยขึ้นที่1ไงผมก็เลยมาขอเขาวันนี้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับของรางวัลนะคุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหบานเลยนะครับ รับไปให้หมดเลยครับคุณผู้ชมโอเคตอนนี้คุณกายหงิดก็ได้ตีคืนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะถึงมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเป็นช่วงเวลาที่ เราไปขอเขามา โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับบอกแล้วว่าเมื่อใช้ไม้แข็งไม่ได้เนี่ยจริงๆไม้แข็งมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องใช้ไม้อ่อนนะครับคุณผู้ชมในการไปขอร้องเขาดีๆนี่แหละนะครับเห็นไหมครับว่าคุณกายหงิดเนี่ยเขาก็ใจดีปลดตัวให้เราเองนะครับโอเคครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับโอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีนะครับส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงจุ๊บจุ๊บ